ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ สำหรับวันนี้ เราจะ ขึ้นในหัวข้อของวันสำคัญที่เกี่ยวกับ ศาสนานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เนื้อหาในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยวันสำคัญ เกี่ยวกับวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา แล้วก็วันอาสาฬหบูชานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับนักเรียน สำหรับวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ก็จะประกอบไปด้วยวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และก็วันอาสาฬหบูชานะครับ สำหรับวันสำคัญ เกี่ยวกับ ศาสนาของเราที่พูดว่าวันมาฆบูชา วิสาขบูชา แล้วก็อาสาฬหบูชา วันมาฆบูชานี้ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันพระธรรม วันพระสงฆ์วันพระสงฆ์เราก็คือ วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขนี่วันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมครับ วันพระพุทธ วันวิสาขบูชา วันพระสงฆ์วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชาก็คือวันพระธรรม หมายความว่า วันวิสาขบูชานี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานในวันเดียวกัน ขึ้นตรงกับวันขึ้น15 ค่ำ เดือน 6 ของทุกปี แล้วก็วันวิสาขบูชานี้ก็ได้ ทางองค์การสหประชาชาติได้ ยกย่องแล้วก็ ให้เป็นวันสำคัญของโลก วันสำคัญของโลกนะครับ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2542 ที่ประชุมสหประชาชาติเราขยายให้นักเรียนดูก่อนนะครับ ที่ประชุมสหประชาชาติ ครั้งที่ 54 พิจารณา ให้วัน ศาสนาพุทธวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกนะครับ สำหรับวันพระธรรมดูวันพระธรรมก่อน ไม่ใช่ดูวันพระสงฆ์ วันพระสงฆ์ก็คือวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8ของทุกปีเป็นวันอาสาฬหบูชาพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมครั้งแรก ธรรมจักรกับวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5หลังจากที่แสดงธรรมเสร็จแล้ว อัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม นี่นะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรมก็เลย ตรัสรู้ ไม่ใช่ตรัสรู้นะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็เลย ได้เป็นโสดาบันดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันพุทธเจ้าก็เลยเรียกว่าอัญญาสิวัตโปโกณทัญโยอัญญาเธอได้รู้แล้วหนอหลังจากนั้น เธอพุทธเจ้าก็เลยว่าเธอจึงเป็นภิกษุ ธรรมอันใดกล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติและปฏิบัติธรรมนั้น หมายความว่า หลังจากนั้นพระอัญญาโกณฑัญญาก็เป็นพระสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนา พระสงฆ์รูปแรกนะครับ หลังจากที่ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์รูปแรก รูปต่อไปก็วัปปะภัททิยมหานามะแล้วก็อัสสชิตามลำดับนะครับในบรรดาปัญจวัคคีย์ พอหลังจากที่พระสงฆ์ ทั้ง5รูปเกิดขึ้นแล้ว ก็จะมีวันสำคัญเหตุการณ์มหัศจรรย์4ประการ นี่นะครับ เราก็จะมาดูว่า วันสำคัญในวันมาฆบูชานี้มีอะไรบ้าง หมายความว่าเหตุการณ์4ประการนี้เกิดขึ้น ก็คือ วันที่พระพุทธเจ้าไปแสดงโอวาทปาติโมกข์ ตรงกับวันมาฆบูชานะครับตรงกับวันมาฆบูชา ก็คือภิกษุที่มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายจำนวน 1,250 รูป ภิกษุทั้งหมดนี่เป็นพระอรหันต์พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามี แล้วก็ภิกษุที่มาโดย 1,250 รูปเนี่ย ก็คือพระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งหมดเลยนี่นะครับ อันนี้คือวันวิสาขะก็เลยเรียกว่าวันพระธรรม เราก็จะสังเกตเห็นว่าช่วง วันเข้าพรรษานี้ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ แสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์หมายความว่าไปลงโบสถ์ ไปลงอุโบสถ ก็จะเห็นแม่จำศีลอุบาสกอุบาสิกาที่ใส่ชุดสีขาวนี่เราไปลงด้วยแล้วก็จะมีพระภิกษุที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ เข้าไปสวดโอวาทปาติโมกข์ในอุโบสถก็คือการแสดงธรรมนั่นเองแสดงธรรม ศีลสมาธิย่อมานั่นก็คือเกี่ยวกับศีลสมาธิปัญญานั่นเองครับ โอเคนะครับ ก็จะมีอยู่3วัน3วัน สำคัญสำหรับวันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชานี้ก็ เป็นวันเกี่ยวกับ วันถวายพระเพลิงนี่นะครับ วันถวายพระเพลิง พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าวันอัฐมีบูชา วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษานี้โดยปกตินี้พระภิกษุจะเข้าพรรษาอยู่3 เดือน พอเข้าเสร็จแล้วก็ ออกไปทำกิจวัตร ไปโปรดญาติโยมหรือว่าไป เดินธุดงค์เดินธุดงค์จาริก ทั่วๆไป ในระหว่างที่จำพรรษา3 เดือนนี้ก็ไม่ให้จาริกไม่ให้เดินธุดงค์ ยกเว้น มีกิจจำเป็น สมัยก่อนนี้ก็ หมายความว่าไม่มีการเข้าพรรษาแล้วพระภิกษุนี้เดินจาริกธุดงค์นะ ก็จะมีกฎมีอะไรพอเดินไปแล้วก็ไปเหยียบย่ำข้าวนาของชาวบ้าน เหยียบปลาเล็กปลาน้อยก็ตาย เรื่องก็เลย ไปถึงหูของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติ ให้พระสงฆ์เราเนี่ยอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือน พอครบ3 เดือนก็จะมีการปวารณา ปวารณาหมายความว่าอะไรปวารณาก็หมายความว่าอนุญาตหรือยอมให้พระภิกษุที่อยู่ด้วยกันเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนกันได้ว่า ตลอดระยะเวลา3 เดือนนี้เรา ทำกิจวัตรอะไรบกพร่องไหม แบบนี้เตือนกันได้ก็เลยเรียกว่าวันมหาปวารณาหรือปวารณา ก็จะมีวันโกน วันโกนเป็นยังไงครับคุณครูวันโกนก็หมายความว่าก่อนจะถึงวันพระวันหนึ่งเขาเรียกว่าวันโกน ก็จะมีการทำบุญใส่บาตรเหมือนกันก็จะเป็นวันพระ วันพระ ถ้าวันพระชาวไทยชาวพุทธเราก็จะแบ่ง อยู่4 วัน หมายความว่าศาสนาพุทธนั่นเองศาสนาพุทธเดือนหนึ่งจะมีอยู่4 วันก็มีวันขึ้น8 ค่ำขึ้น15 ค่ำ แรม8 ค่ำแล้วก็แรม15 ค่ำ นะครับหากเดือนใด เดือนขาดก็จะเอาแรม14 ค่ำ แรม14 ค่ำเนี่ยเป็นวันพระ วันพระก็คือวันธรรมสวนะ ฟังธรรมการฟังธรรมนะครับ แล้วชาวพุทธทำยังไงชาวพุทธยุคใหม่ ชาวพุทธยุคใหม่เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ก็ควรเข้าวัดฟังธรรม ทำบุญใส่บาตรตักบาตร ถ้าเป็นทางศาสนาคริสต์เขาก็จะไป ไปวัดไปโบสถ์วันอาทิตย์ ถ้าเป็นพุทธ ศาสนาพุทธก็ไปวันพระทุกวันไปทุกวันก็ได้ครับทุกวันนี้ ต่อไปเรามาดูวันสำคัญทางศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกของโรงเรียนของเรา ศาสนาคริสต์ก็จะแบ่งนิกายอยู่3นิกาย ศาสนาพุทธก็มีหินยานมหายานนะครับ เหมือนกัน เหมือนพระป่าพระบ้านพระป่าก็เรียกว่าธรรมยุต พระบ้านก็มหานิกาย หินยานเถรวาทมหายาน อันนี้ก็ประจำเดือนของ วันสำคัญเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ก็ประจำเดือนวันมกเดือนมกรา มีนาเมษา แล้วก็พฤษภามิถุนายนนะครับ วันอาทิตย์ของเดือนมกราก็จะมีการสมโภชพระนางมารี นางมารีพระชนนีพระเจ้าเนี่ยอย่างมีนาคมวันพุธเดือนวันพุธก็จะเป็นพุธรับเถา อาทิตย์ก็จะเป็นวันสมโภชนักบุญโยเซฟ พระสดาของพระนางเมรีมารีเป็นต้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมิถุนายนเมษาก็วันอาทิตย์ก็สมโภชปัสกาพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพพระชน มีความเชื่อ ทุกศาสนาก็มีหลักธรรมคำสอนที่แตกต่างกันไปนะครับแตกต่างกัน มีหลักประพฤติปฏิบัติเหมือนกัน อย่างเช่นศาสนาพุทธก็ศีลห้า ศีลห้ามีคฤหัสธรรมสัจจะขันติจาคะธรรมะพวกนี้นะครับ ที่หลักความเชื่อศาสนาคริสต์ก็ความรัก ความรัก นี่นะครับกำหนดเดือน เป็นเดือนนักบุญโยเซฟเดือนมีนา พฤษภาเดือนแห่งพระแม่พระมิถุนาเดือนแห่งดาวพระหฤทัยสิงหาดาเดือนแห่งดวงหทัยนิรมน เดือนตุลาเดือนจะถึงก็เดือน แห่งพระรูปประคำพฤศจิกาก็คือเดือนระลึกถึงผู้ตายในวิญญาณ นี่ครับวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญของชาวคริสต์ วันพระก็เป็นของ ชาวพุทธต่อไปเราไปดูองค์ประกอบของแต่ละศาสนาก็จะเหมือนกัน อย่างเช่นศาสดาก็หมายความว่า ผู้ก่อตั้งหรือ และผู้ประกาศนาหมายความว่าผู้ค้นพบหลักธรรมของแต่ละศาสนานั้น อย่างเช่น พระพุทธเจ้าเนี่ยค้นพบหลักธรรมอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็ มาประกาศแล้วก็มาเผยแผ่โดย แสดงธรรมครั้งแรกก็ปัญจวัคคีย์นั่นแหละที่พระสงฆ์องค์แรกศาสนาอิสลามก็พระเยซู ศาสนา ขอโทษนะครับศาสนาคริสต์ก็พระเยซูศาสนาอิสลามก็ อันกุรอานไม่ใช่ไอ้นบีมูฮัมหมัดนะครับ คัมภีร์ แตกต่างกันคัมภีร์พระไตรปิฎกคัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์อัลกุรอานสาวก ก็คือตัวแทนของแต่ละศาสนานะครับศาสนสถานก็หมายความว่าสถานที่ประกอบพิธีกรรม ก็หมายความว่าการปฏิบัติพิธีกรรมต่างๆเพื่อความสุขความเจริญ สำหรับสัญลักษณ์ เครื่องหมายหรือสิ่งแทนศาสนาพระพุทธ ศาสนาที่มีเสมาธรรมจักรมีเสมาธรรมจักร เสมาเหมือน ศาสนาคริสต์ศาสนาไอ้คริสต์ก็มี ตาไอ้พระเยซูเครื่องหมายบวก อันนี้เรามาดู พระพุทธศาสนาศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า คริสต์ก็พระเยซู นี่นะครับพระไตรปิฎกไบเบิลอัลกุรอานพระเวทคนนะครับ นักเรียนสามารถที่จะแคปหน้าจอดู ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็จะมีประมุขของแต่ละศาสนาประมุขก็แตกต่างกันประมุขตัวอย่าง ประมุขของศาสนาคริสต์ก็สันตะปาปาพระสมเด็จพระสันตะปาปา ของศาสนาพุทธก็สมเด็จพระสังฆราชหรือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สำหรับ มุสลิมก็จุฬา ราชมนตรีประมุข ของศาสนาอิสลามนะครับ ประมุขของศาสนาอิสลามก็จุฬา ราชมนตรี ครับโอเค วันนี้ก็ อันนี้นี่นะครับ ครับโอเควันนี้ก็สมควรแก่เวลา วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจชมแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดอะไรไม่เข้าใจก็ทบทวนดูซ้ำแคปหน้าจอดูนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ก็จะมีวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของ พระพุทธเจ้า วันพระสงฆ์ก็คือวันอาสาฬหบูชา พระสงฆ์องค์แรกก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็ วันมาฆบูชาก็วันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ให้แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป โอเคนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพพลานามัยของตนเองให้ ดีแล้วก็คนรอบข้าง ของตนเอง เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญก็ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย